สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนปิดตำนานกาดสวนแก้วห้างดังคู่เมืองเชียงใหม่วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศูนย์การค้ากาดสวนแก้วออกแถลงการปิดเป็นการชั่วคราวตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคมเป็นต้นไปจนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้นหลังได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ส่งผลกระทบหลายด้านทำให้ผู้ใช้บริการศูนย์การค้าลดลงทั้งนี้แม้ทางศูนย์การค้าจะพยายามช่วยเหลือตัวเองทั้งการปรับลดค่าใช้จ่ายด้านต่างๆทั้งปรับลดช่วงเวลาเปิดปิดห้างเพื่อลดค่ากระแสไฟฟ้าลดตัดเงินเดือนพนักงานแล้วแต่สถานการณ์ยังไม่ดีขึ้นรายได้ของกาดสวนแก้วไม่เพียงพอชำระค่าใช้จ่ายได้อีกทั้งภาครัฐไม่มีนโยบายผ่อนปรนหรือช่วยเหลืออีกต่อไปจึงจำเป็นต้องหยุดดำเนินการเป็นการชั่วคราวเพื่อไม่ให้เกิดการหยุดกิจการฉุกเฉินซึ่งจะกระทบกับลูกค้ามากไปกว่านี้ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ